กลับมาช่วงนี้ออมมีความสนุกจากทั้งกองละครและรายการมาให้ชมกันไปชมกันต่อค่ะ มาที่ละครเล่ยร้ายเกมลวงคืนนี้แซ่บซีสุดๆค่ะนางเอกดังตบกันกลางกองถ่ายแล้วค่ะหลังจากแบ่งทีมกันชัดเจนเวลาที่สาวฤทิศาถูกฝั่งเปรี้ยวทัศนียาผู้จาถักทางหรือตั้งใจจะเข้ามาทําร้ายก็มีลูกทีมอย่างชิงชิงคฤตฐาที่ถึงแม้จะตัวเล็กแต่บอกเลยว่าเล็กพริกขี้หนูสุดๆไม่ยอมใครเลยค่ะพร้อมลุยปกป้องที่สาตลอดส่วนฝั่งเปรี้ยวก็มีหลานสาวสุดรักอย่างเชอร์เชลีนคอยเป็นแบ็กอัพให้สองทีมนี้เวลาเจอหน้ากันก็นกจะต้องมีฉากปะทะอารมณ์ให้ได้ลุ้นกันทุกทีรอบนี้ศึกฟาดดฟันนเกกกิขึ้ลางองอ เรื่องจะใหญ่แค่ไหนต้องรอชมค่ะสะบัดเฟิร์ม่จะวนี่โอโดนโดนอ้โอ้จับปุ๊บเพี้ยนโลดนโดดโดดโนดน เป็นยังไงพอเอาจริงไม่ใช่่ไมทำละแล้วผมอ่ะผมทำมาเพื่อให้เขาจิกคอมมี่คอให้นมชื้นเรียบร้อยเฮ้ยเล่นแบบอุ้แต่ว่าเชิญแบบว่าลงแรงมากเมื่อกี้ที่แบบเออลงแรงแรงเยอะมากเลยลงแรงเยอะลงแบบพี่จริงๆมากเลย อีกสักครู่รับชมกันต่อหลังจบเส้นทางบันเทิงและชมย้อนหลังได้ทางเน็ตฟลิกค่ะ